ทำเอาบรรดาเฟนคลับจับตาไม่น้อยเมื่อนางเอกสาวไซส์มินิ เต้ยจรินทร์พร มีภาพโปรโมทงานแถลงเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV 2024 ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ งานนี้ไม่รู้ว่าสาวเต้ยเธอใกล้หมดสัญญากับทางช่อง 3 แล้วหรือเปล่า ยังไงต้องรอฟังจากปากเธอเองจะดีกว่า ก่อนหน้านี้เต้ยมีละครเรื่องมาตาลดาประกบคู่เจมส์จิรายุที่กระแสปังมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปคือ มือปราบกระทะรั่ว คู่ เต๋อฉันทวิชช์นั่นเอง ทำเอาบรรดาเฟนคลับจับตาไม่น้อยเมื่อนางเอกสาวไซส์มินิ เต้ยจรินทร์พร มีภาพโปรโมทงานแถลงเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV 2024 ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ งานนี้ไม่รู้ว่าสาวเต้ยเธอใกล้หมดสัญญากับทางช่อง 3 แล้วหรือเปล่า ยังไงต้องรอฟังจากปากเธอเองจะดีกว่า ก่อนหน้านี้เต้ยมีละครเรื่องมาตาลดาประกบคู่เจมส์จิรายุที่กระแสปังมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปคือ มือปราบกระทะรั่ว คู่ เต๋อฉันทวิชช์นั่นเอง ทำเอาบรรดาเฟนคลับจับตาไม่น้อยเมื่อนางเอกสาวไซส์มินิ เต้ยจรินทร์พร มีภาพโปรโมทงานแถลงเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV 2024 ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ งานนี้ไม่รู้ว่าสาวเต้ยเธอใกล้หมดสัญญากับทางช่อง 3 แล้วหรือเปล่า ยังไงต้องรอฟังจากปากเธอเองจะดีกว่า ก่อนหน้านี้เต้ยมีละครเรื่องมาตาลดาประกบคู่เจมส์จิรายุที่กระแสปังมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปคือ มือปราบกระทะรั่ว คู่ เต๋อฉันทวิชช์นั่นเอง ทำเอาบรรดาเฟนคลับจับตาไม่น้อยเมื่อนางเอกสาวไซส์มินิ เต้ยจรินทร์พร มีภาพโปรโมทงานแถลงเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV 2024 ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ งานนี้ไม่รู้ว่าสาวเต้ยเธอใกล้หมดสัญญากับทางช่อง 3 แล้วหรือเปล่า ยังไงต้องรอฟังจากปากเธอเองจะดีกว่า ก่อนหน้านี้เต้ยมีละครเรื่องมาตาลดาประกบคู่เจมส์จิรายุที่กระแสปังมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปคือ มือปราบกระทะรั่ว คู่ เต๋อฉันทวิชช์นั่นเอง